สวัสดีครับชาวชิบเลียนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War the Vision Final Fantasy นะครับอ่าวันนี้เราจะมาดูอัปเดตกันว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง เอิม ผมคิดแล้วผมคิดไปคิดมาแล้วผมว่าผมจะข้ามมอนนะ <laughs> เดี๋ยวผมรอไปกดคาวเลยทีเดียวถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้รีวิวคาวแต่ว่าคือช่วงนี้ meta ดาบใหญ่มันมาแรงมากจุ๋ม เอ ทู อะไรประมาณเนี้ยเออเราก็เล่นอยู่ไง เออเราก็รู้สึกว่า ถ้ากดมอนมาเราอาจจะไม่ได้ใช้แต่ว่าถ้ากดคาวมาเรามีที่ในทีมแน่นอนอะไรประมาณนี้แหละเออก็ ก็อีกอย่างหนึ่งคิดว่าน่าจะต้องเอาการ์ดด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่า อืมมันก็หลายอย่างเนาะอะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะเพชรไม่งั้นเพชรจะไม่พอก็เลยเออเดี๋ยวไปรอคาวเลยทีเดียวแล้วกันอะไรประมาณนี้นะใครที่รอมอนรอดูผมกดมอนอยู่ก็ยังไม่ต้องเสียใจนะแต่ว่ามันไม่คงไม่ได้กดจริงๆ <laughs> เออ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่ะมาดูกันว่ามีอะไรมาใหม่บ้างอืม วันนี้มีวริทัสใช่ไหมเออ เหรียญน่าจะได้จากกิววอลใช่ไหมอ่ะมีเบิร์สคอรุนเนาะอันนี้เหลืออีกอาทิตย์หนึ่งนะอย่าลืมไปเล่นอ่ะไม่หมดแล้วหมดแล้วเหรอ แค่นี้เหรอเออใช่มันเป็นมันมีอะไรบ้างนะมันมีการ์ดใช่ไหมการ์ดมาใหม่เนาะเออ การ์ดห่อของโวเคใช่ไหมเออนี่แล้วก็ แล้วก็มีตัว บริทัสเพราะนั้นต้องไปดูใน ม็อกช็อปใช่ไหมสำหรับบริทัส บริทัส เมดัลนี่ อ้าว เดี๋ยวนะ ไม่มี มันไม่ได้จากไหนอ่ะ เออเอาไปดูเอาดูสิ อันนี้ก็ไม่ใช่ใช่ปะ หรือมันต้องแลกมาจากในกิว ไม่ ไม่รู้ <laughs> เออ เดี๋ยวอ่านโนติดิเออเดี๋ยวดูดิอ่ะ Veritas of Earth มีเขียนบอกป่ะ Veritas of Earth มีเขียนบอกไหม Veritas of Earth available World Trade via Veritas Medal นี่ตืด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 โอเคเริ่มวันที่สามสิบอ๋อโอเคโอเคสามสิบนะสามสิบนะได้จาก guild battle นะเออทั้งจากกิลแล้วก็อะไรนี่นะอ่าเป็นตัวที่ดีนะอย่าลืมรีวิวไปแล้วเมื่อวานเนี่ยจะเลเวลแค่ร้อยยี่สิบแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่โอเคนะอืม อืม ไปดู shop กันบ้างอัปเดต ตังค์จะหมดแล้วอะทำนู่นทำนี่อัพตัวอัพอะไรไปเยอะเลยทำเออ แบบ จะแย่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูสิ แจกอะไรรอบนี้อันนี้แจกอันนี้อ่ะอันนี้มีอะไร Job Enhance ไม่มีอะไรเนาะสี่ร้อยอ่า สกอร์ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน โอเคไม่มีอะไรน่าซื้อ คราวก่อนมีที่อ่าได้ shard การ์ดอันนั้นดี แล้วก็มีที่ได้ shard เอ่อ อะไรนะ shard ตัวละครใช่ไหมอันนั้นก็ดีเหมือนกันแต่อันนี้ไม่มีแหละโอเคไม่ไม่มีอะไรที่น่าสนใจนะมาแจกตั๋วอะไรมาไม่รู้ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเราไปกดกันเนาะ ในม็อกเราไปดูการ์ดก่อน การ์ดก็เหมือนเดิมแหละเป็น holo ใช่ไหมพอเป็น holo ก็ เอ่ออันนี้มีอะไรนี่ อ่า select shard นะคะราคาห้าร้อยอันนี้ อ่า เลือกได้ห้าร้อยได้ยี่สิบห้า shard อันนี้ดีนะ ใครขาด shard ตัวไหนอยากได้อะไรก็กดได้แต่มันเลือก holo ไม่ได้ใช่ปะเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ holo นี่ใช่ไหมเนี่ยพวกนี้ holo นี่ ใช่ปะอันนี้ไม่ใช่ไหมแต่อันนี้เป็น holo ใช่ปะถ้าจำไม่ผิด เนี่ยอันนี้เนี่ยการ์ดเนี่ยเออ holo นี่ใช่ไหม เออ ก็คุ้มมั้ง ใช่ปะพวกนี้เป็น holo นี่ใช่ปะเนี่ยการ์ดลูซิโออ่ะ ไม่ holo เหรอเออใช่มั้ง ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้แล้วหลังไม่ค่อยได้กดแล้วอ่ะการ์ดอ่ะเออ เออแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่แหละสำหรับห้าร้อยแล้วได้ยี่สิบห้านะ อืมถือว่าดีอยู่อันนี้อ่ะอันนี้ หนึ่ง select ยู อาร์ อ๋อหกพันเลือกเลือก ยู อาร์ ได้หนึ่งอันอ่าได้ถึงอันไหนก็ไม่รู้อ๋ออ๋อแต่เลือก Dark Aeon ได้ด้วยนะเออก็ก็ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าจริงๆก็โอเคอยู่นะถ้าใครอยากได้ summon ที่ขาดไปก็ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับอ่าถือว่าโอเค อืม ม็อกช็อปละการ์ดไหนดูสิ นี่การ์ดเอ่อม็อกช็อป อันนี้เนาะเออ นี่นะการ์ดรูปโวเคใช่ไหม อันนี้คือของเก่าอันนี้มัน Moment Peach ใช่ไหมเดี๋ยวกลับไปดูดิว่ามี มีอยู่ปะ ไหนดูดิ อ่ะ Moment Peach เลือกไม่ได้เนี่ยไม่มีไม่มี A Moment Peach ใช่ไหม Fate Confrontation อ่าไม่มี A Moment Peach แต่มี New Year Banquet แล้วก็มีมี Twin Hope and Despair เอ่อ But of Future นี่เอ่อ อืมอืมอืมโอเค มันก็ไม่แย่นะกดได้วันละหนึ่งครั้งถ้าอันนี้ถ้าใครอยากได้เอ่อแบบฉาดไม่พอหรืออะไรยังไงก็เอาเลย ใบเนี้ยเป็นใบหมัดที่อยากได้แล้วก็ยังไม่มีสักทีแต่ก็จะไม่เติมจะไม่กด หกพัน แล้วเรื่องนะ <laughs> อ่ะโอเคแล้วก็เรามีอันนี้นี่สี่ร้อยกว่าใบแล้วก็มีตั๋วนี้อีกแล้วจะกดให้หมดเลย <laughs> เออ เมื่อวานเล่น Rising Tide จบแบบเก็บถ้วยครบแล้วอะของ Final สิบหก สนุกมากเลย ใช้ได้ใช้ได้ ใครที่ว่า Final สิบหก ก็ ก็เอออยากให้รู้ว่าผมอยู่ฝั่งที่ผมรู้สึกว่ามันดีนะ <laughs> แต่ผมเข้าใจคนที่ไม่ชอบนะ คาดหวังคนละแบบ เออ สิบหก ก็ เป็นหนึ่งใน Final ภาคที่เนื้อเรื่องดีสำหรับผมนะ ผมผมผมโอเคมากๆ แต่ว่า เออคน แต่มันอ่านเยอะอะเออ ถ้าใครแบบไม่เข้าใจ story ไม่เข้าใจเนื้อเรื่องจะรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่ธรรมดาธรรมดาเกมหนึ่งแหละ แต่ว่าพอเข้าใจในเรื่องอะไรอะไรแล้วก็ฉากต่อสู้มันก็เท่มาก <laughs> พูดยากอ่ะ เออ เถียงกันได้ทั้งวี่ทั้งวันน่ะ ถ้ากับกับคนคนที่ชอบคนที่ไม่ชอบเนาะ อืม ประมาณนี้ อ่ะ โอเค อันนี้ล่ะ อันนี้ก่อน อันนี้เป็นตั๋ว Trial Reckoning ที่ผมดองไว้กับตอนนู้นเลย เออ มีหนึ่งใบดองไว้แล้วก็ได้มาเพิ่มจาก Trial Reckoning กลายเป็นสองใบ ยังมีตัวที่ยังไม่ได้อยู่นะ ลีล่าได้เพิ่งได้มาใช่ปะ โอเบรอนยังไม่ได้ จนตอนนี้ยังไม่มีโอเบรอนเลย <laughs> ไม่มีโอเบรอน <laughs> มาเลยผมต้องการฉาดของพวกคุณเอาไปเปลี่ยนเป็นใบลุง เออ ไม่ใช่เป็นเม็ดลุง เออ อันนั้นสี่ร้อยค่ะเนี่ยเออจะจั่วจั่วทีละร้อยใบไปเลยนะ เออ แต่เราจะต้องไม่กด skip ใช่ปะกดกันมือหงิกไปข้างหนึ่ง <laughs> ดูซิว่าจะได้อะไรใหม่ๆบ้างไหม เออ ขอได้ ยู ไอ เยอะแล้วกัน ขยันแจกจังเลยตัวเนี่ย <laughs> มันแจกตามอะไรอ่ะ รู้ปะเออ เฮ้ยสองลูก ชูหนัก มาเชลี่ เอ้ย มาเชลี่นี่โอเค ผม ผมเอามาเล่นบ่อยนะ มาเชลี่เนี่ย เวอร์ชันเนี้ย ผมชอบ ผมว่านางเก่งอยู่ อ่ะ เดี๋ยวไปดู สี่ร้อย ของเราบ้าง กดทีละร้อยเลยแล้วกันนะ มันไม่ไหวอะ ไม่งั้น แต่ห้าม skip โอเค มา การ์ดใบแรก ขอใบใหม่ๆ หรือขอใบที่ยังไม่เก้าเก้า เออ ทั้งหลายแหล่ <laughs> เฮ้ย สองลุงมาแล้ว <laughs> การ์ดเก่า อันนี้ไม่รู้มีถึงไหนด้วย อืม อ่า นี้น่าจะยังไม่เก้าเก้า อืม <laughs> เริ่มอยาก skip แล้วมันเยอะ <laughs> น่าสี่ร้อยกว่าใบ เออ กดกันตายกับแกมือหงิกเลย เออ ตอนแรกก็กดรับมาวันนี้แหละ เมื่อ เมื่อตอน เมื่อตอนตอนเย็น แต่ว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่ขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าผมเปิดหน้าไอ้นี่ทิ้งไว้ หน้า หน้า summon ทิ้งไว้ มันเลยไม่อัปเดตมั้งตอนรับมาก็เลยหาหาไม่เจออยู่ ก็เออ เดี๋ยวมากดในคลิปแล้วกันนี่ ออกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้อึ๊บ โอ้โห เอ๊ะใบนี้ใบนี้ ไม่แน่ใจว่าเก้าเก้าอย่างใบใบใบรูปเอ๊ะ ทำไมมีฉาดด้วยอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้คืออะไร ทำไมมีฉาดด้วยอ่ะ อ้าวงง มีฉาดด้วยอ่ะ อุ้ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ยคุ้ม เออยอดเยี่ยมเลย ดีจังเลย อันนี้สุดยอดมากเมื่อกี้เออเออเออยอดเยี่ยมเลย ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ถือว่าดีนะเออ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  อยากได้เม็ดเม็ดนี่อยู่พอดี เอาไปรี เอาไปรีจุ่มกับ เอ ทู นั่นแหละแต่ว่ามอนคงต้องยอมข้ามไปอ่ะช่วงนี้ meta ดาบใหญ่มาหนักมาก แต่ว่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าทีม meta ดาบใหญ่เนี่ยมัน มันแพ้ทีมดินหลบอยู่นะถ้าใครมีมีลูซิโอลูซิโอดินเนาะแล้วก็มีอ่า ลุงแบลลี่แล้วก็มีมอนแล้วก็เล่นกึ่งหลบอ่ะผมว่าเก่งมากเลยนะ คือคือทีมดาบใหญ่ผมอะเจอทีมหลบไม่ได้เลยอะแบบ แบบว่าเออผมอยาก skip ขอ skip กัน <laughs> จึบ ยังเหลือเยอะ เออ โซเมดอลสี่สิบ วิชั่นเมดอลเจ็ดสิบห้า อืม ไหนแอบดูซิมี ยู อาร์ อ๋อมีนี่ เออ โอเค ไปเลยอีกร้อยใบ อือ มันมันแจกตามอะไรผมได้สี่ร้อยหกสิบเจ็ดใบเนี่ยจะบอกว่ามันไม่ใช่สี่สี่สี่ด้วยไงถ้ามันเป็นแบบสี่เอ้ยได้อีกแล้วดีจังเลย ชอบอันนี้สุดแล้วขอเป็นขอแต่อันนี้เลยก็ได้อะ <laughs> ทีหนึ่งเท่ากับยี่รีได้หนึ่งทีใช่ปะเออไปรีพวกตัว limited อะไรเงี้ยมันโอเคนะ อ้าวได้สิบอันเนี่ย เมื่อกี้ได้ยี่สิบอ้าวเศร้าเลย อ๋อแต่ถ้า skip จะไม่รู้ใช่ป่ะว่าว่าได้ไอเม็ดเม็ดกี่อันเนาะเออ ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีสรุปว่าได้ไอเม็ดเม็ดอันนั้นกี่อันด้วยใช่ป่ะเมื่อกี้ไม่มีนะ เฮ้ยขอใบใหม่มั่งเออเจเดน แต่มันเยอะจริงอ่ะเออผมต้องกดอีกนานแค่ไหนเนี่ย บอกเออ ผมจะบอกว่าผมเพิ่งรู้ตัวแหละว่าแบบว่าไอ้ตรง หน้าแรกไมสเฟียเป็นลูกลุงลุงอ่ะ เออ มันจะแลกได้เฉพาะตัวที่เลเวลร้อยยี่สิบขึ้นไปใช่ป่ะ แล้วทีนี้ผมก็แบบว่า เอะใจว่าแบบทำไมมันไม่มีให้แลกทุกตัวอย่างไอลงไอรีนอะไรเงี้ย ผมก็เลยไปไล่ทำตัวร้อยยี่สิบมาหลายตัวเลย ได้ไมสเฟียมาเพิ่มเต็มเลย เออ ก็โอเคนะ ได้รี ตอนแรกคิดว่ารีมั่วซั่วไปจนของจะหมดจะไม่พอ ปรากฏว่าเออพอ พอไปปลดร้อยยี่สิบมาหลายตัวก็ ก็เยี่ยมอยู่นะ และนี่ออบูนี่ ขอ skip ทีละสิบไม่ได้อะอย่า skip ทีละร้อยให้ผมได้ปะ skip ทีละร้อยแล้วผมไม่ตื่นเต้นเลย ผมอยาก skip แค่แบบ อันเนี้ย อันนี้ถ้าทำไม่ดีขอ skip ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ สำหรับ War of the Vision ก็ยังแบบว่า เล่นได้เรื่อยๆอ่ะ แต่ว่าแบบอ่ะ skip ไปกัน มันให้ดูอันแรกด้วยไหมอ๋อ นี่ อ๋อ นี่อันแรกใช่ไหมเมื่อกี้ อ่า นี่ให้ดูอยู่เนาะ เจเดน นี่ อ่ะ skip ไปเลยเหอะ นานเกิน กดมือไม่ไหว อ่ะ ค่อยๆดูไป อย่าเพิ่งคลิก ได้มา ได้เมื่อกี้ได้ ได้ไมสเฟียมา สามสิบลูกอ่า เดียโบ ไม่มีใบใหม่เลย อ่า นี่ ใบนี้ก็เก้าเก้าไปแล้ว อืม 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 ก็โอเคอยู่นะ กดเลยแล้วกัน นี่ skip เลยนะ ไม่ไหวนานจริง เป็นไงต้องดูผมกดอันนี้กันเงิบเลย นี่ นี่ได้อีกแล้ว ยอดเยี่ยม มันได้ เมื่อกี้รอบแรกได้ยี่สิบ รอบนี้ได้สิบ อ่ะ ทำไมได้สิบก็ไม่รู้ เออ แล้วแปลว่ามันออก สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เอ้ย ไอรีนอะไรแยะ ร้อยใบได้สัก สัก เอ้ย อะไรยะ เอ้ย มาอีกแล้ว สี่สิบแล้ว นี่ กวาง เอ้ย นั่นอะไร เมื่อกี้ ดูไม่ทันเฮ้ย นี่ เธอนี่ยังไม่ เมื่อกี้ อ่ะ มีไอ้นั่นด้วย เออ ได้ ยู อาร์ ก็ออกเยอะอยู่นะ แต่ว่า อุ้ย อุ้ย ยอดเยี่ยมไปเลย เม็ด เม็ดนี่สุดยอดมากเลย ถ้าเอาไปรี เดี๋ยวไปรีจุ่มต่อ นี่รีได้สามทีแล้ว หกสิบแล้ว เอ้ย นี่ เอ๊ะ อันนี้ตอนแรกดูผิดหรือเปล่า ก็เห็นมีแต่สิบ สิบ สิบนี่ <laughs> ขอของใหม่บ้างด้วยได้เปล่าอ่ะ ใจร้าย โลภ โลภ คนโลภจริงๆ เออ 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 ก็ยังดี ร็อบฮอน นี่ เอ้ยเออเออเออ ได้ อีกหกสิบเจ็ดเม็ดขออันนี้อีกสักสิบเม็ดละ เออ ถ้าถ้าได้อีกสักสิบเม็ดก็จะดี เออ เหมือน อ่าได้เฮ้ยได้นี่ยี่สิบ รวมเป็นร้อยร้อยสิบแล้วใช่ป่ะ เออ สบายแล้วผม <laughs> นี่แลสเวล เอ่อกาวาว ไม่ได้ของใหม่เลยฮะเออร้อยยี่สิบรีได้หกที อึ๊บไอรีนหมดแล้ววะ อืม ก็โอเคนะเออ ไม่ได้ของใหม่เลยแต่ว่าได้เม็ดเม็ดรีมาเยอะอยู่ เออเอาไปรีจุ๋ม หมดแล้ว แต่นี้ล่ะเหลือกี่ทีสิบสี่ใบอ่ะจั่วเลยเอ้ย ให้หมด จั่วให้หมดนี่ <laughs> และอันนี้จะแบบ แห้งเลยอะเมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ยังแบบ เท่ๆไปเลยอันนี้แห้งเฉยเลย เศร้าปะ <laughs> เออโอเคใครได้อะไรมามาอวดให้ฟังมั้งดิผมได้เมื่อกี้ประมาณร้อยสามสิบเมตรนะถ้าดูไม่ผิดอืมก็ถือว่าโอเค ร้อยสามสิบเมตร ดีอยู่ <laughs> เออแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันทุกคน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ยังมีรีวิว คาวาทิฟ้าจะเป็นพรุ่งนี้ละกันโอเคนะ เออผมจะได้เล่น Stellar Blade แล้วคืนพรุ่งนี้ <laughs> ผมรอน้องอีฟอยู่นานมาก <laughs> เอออ่าเจอกันครับทุกคนสำหรับ War Division ก็ประมาณนี้นะเออแล้วเดี๋ยวอ่า คาวทิฟ้าพรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้อาจจะมี อี ซี ด้วยนะประมาณนี้นะเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย